หญิงแองเจล่านะแกริเอโนนะครับลองไอแลนด์นะฝั่งลองไอแลนด์เชิญครับตัวมือหน่อยคร
ค่ะ น้องัแองเจล่าถอดแมสก็ได้
บ ด้านหน้าเลยนะฮะ
อ่ะโอเคค่ะน้องแองเจล่านะคะวันนี้ขออนุญาตก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถมาร่วมงานได้นะคะสืบเนื่องจากคุณพ่อไปพาไปเที่ยวนะคะแล้วก็ติดคุณพ่อติดโควิดแล้วคุณแม่ก็ติดตามซึ่งน้องไม่ติดนะคะน้องตรวจ ATK มาแล้วนะคะก็เดินทางมาคนเดียวและเป็นตัวแทนคนเดียวสิ่งที่น้องจะพูดต่อไปนี้คุณครูไม่ได้สอนนะคะน้องพูดของน้องเองแล้วฝึกฝนเองที่บ้านโดยคุณแม่คอยดูแลไม่รู้ว่าน้องจะพูดอะไรครูก็ไม่รู้เหมือนกันให้ทุกคนเราฟังน้องและเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะถ่ายวิดีโอให้หน่อยนะคะจะได้ส่งให้คุณแม่ดู โอเค
ฉันชอบโรงเรียนนี้มาก ฉันมีความสุข และสนุกมาก ฉันได้รับ ความรู้ มาก ฉันมีเพื่อนมาก ฉันรักโรงเรียนนี้จริงๆ ฉันได้ฝึกภาษาไทยรำไทย ฉันขอบคุณมากมาก ที่มาโรงเรียนนี้ ฉันจะมา เรียน ในปีต่อไป ฉันรักครูออยและครูอัน แองเจลกาลิอาโนขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องแองเจล่ามากๆนะคะครูอันก็รักแองเจล่าครูอ๋อยก็รักแองเจล่านะคะค่ะเนื่องจากแองเจล่าเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ได้สมัครเรียนตั้งแต่ครั้งแรกนะคะเป็นเด็กที่เราไปขอยืมตัวมาในวันที่ถือป้ายวันเข้าพรรษาเนื่องจากนักเรียนเราต้องไปเที่ยวไป
ครับ
ได้จองตั๋วแล้วเรียบร้อยไม่มีใครถือป้ายให้เราเลยมีน้องดีแลนอยู่คนเดียวแล้วมันก็ถือป้ายไม่ได้เราจะไปหาเด็กที่ไหนนะก็ได้พี่เอนะคะไปสืบเสาะมาได้1คนเป็นตัวแทนเรายืมตัวมาช่วยงานช่วยราชการด่วน แล้วมาปุ๊บแต่งตัวออกมาในวันนั้นสวยมากนะคะสามารถดูรูปบอร์ดได้ด้านหลังนะเป็นหญิงไทยที่หน้าหวานมากแต่งตัวออกมาแล้วสวยงามมากจากนั้นน้องรู้จักครูอันเป็นครั้งแรกน้องก็ไม่กล้าให้ครูอันแต่งหน้าใช่ไหมคะแต่พอได้เริ่มแต่งหน้าแล้วน้องสวยแล้วพูดภาษาไทยน้องพูดไม่ได้เลยไม่ได้สักคำเดียวฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่วันที่น้องได้แสดงทุกคนชื่นชมว่าน้องสวยน้องน่ารักน้องเป็นคนไทยสวยมากส่งรูปไปให้ญาติทางไทยคุณยายร้องไห้คุณยายเห็นหลานแล้วร้องไห้ จากนั้นมาน้องมาเรียนค่ะนะคะน้องมาเรียนโดยที่คุณแม่ไม่มั่นใจคุณแม่จ่ายรู้สึกจะ150จ่ายมาแค่อาทิตย์หนึ่งมา2วันแต่น้องเป็นคนที่มา5วันเต็มไม่เคยขาดเพราะอะไรเพราะน้องรักน้องอยากฝึกฝนน้องเรียนน้องตั้งใจเรียนมากการที่เขาพูดภาษาอังกฤษเนี่ยสำเนียงเนี่ยค่ะที่เป็นภาษาไทยได้แค่เนี้ยถือว่าเขาเก่งมากๆแล้วเขามีความพยายามเขาตั้งใจมากความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกของน้องแองเจล่าจากใจเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมความรู้สึกเดียว อ่าฮะ In your from your
ครับ
ใช่ค่ะ น้องจะอายแต่น้องพยายามมากขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องด้วยค่ะ
ครับ
คุณแม่ไม่มาน้องก็มานะคะคุณครูรักมากขอบคุณค่ะ
แองเจล่านะครับ ครับ ฝั่งลองไอแลนด์ไปเรียบร้อยนะต่อไปนะฮะขอเชิญนะฮะ ฝั่งเมาส์เวอร์นอนนะฮะเชิญน้องอรินชัยนะครับบุญจันทร์นะฮะพี่โจ้ส่งเข้าประกวดนะครับ
โอเคโอเค อ๋อฮัลโหลโอเคหวัดดีทุกคน